คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ ยู เอ เอ ยี่สิบห้า เอช อาร์ เกม Caishen Riches ค่าย Joker ขอมาทางเพจก็จัดให้เหมือนเดิม เยอะไป สี่พันสามร้อย ก่อนแล้วกัน งบ ยี่สิบเอ็ดเค ครับ ลุย ตามล่า สามสิบ เหรียญ เกมนี้เหมือนเกมพลิกเลยนะ ไม่ต่างกันหรอก แค่เปลี่ยนจากพลิกเป็นเหรียญแค่นั้นแหละ ไปครับ สิบสอง free spin ไหน ไหนเหรียญ มาละสาม แล้วก็หายไป มาอีกสามครับ ทันไหมเนี่ย เอาแค่สิบสี่เหรียญก็พอละ สามสิบคงไม่มีปัญญาได้หรอก มึงก็มาสอง มาสามไม่ได้วะ มาอีกสองครับ ขาดอีกสี่ มา แถวห้าเป็นวายละ เฮ้ย อื้อหือ ไม่เชื่อม ถ้าเชื่อมนี่หวานเลยนะ พามพาม ได้แล้ววะ รอตัวเจ ขาดอีกสาม อืม หีบสมบัติมาไม่ถึง มันใช่หีบปะเนี่ย หรืออะไรวะ รอบสุดท้าย เจ็บ เจ็บ แล้วก็จบ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอม แต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมาน สองครับ มาทุกตาไว้ก่อน สองสามเหรียญก็มาเรื่อยๆ เออ แบบนี้ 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 มาทุกตา เฮ้ย มาอีกสอง มาเลยดิ โห มึงก็มาหนึ่ง ขาดสองมึงมาหนึ่ง ใจคอมึงนี่เนาะ เออ มาสองครับ แต่รอบเหลือน้อยชิบเป๋ง แตกๆไป มาอีกสามครับเอ้ยมาสี่ครบเลย สามรอบมา ต้องละตานี้ต้องละแถวสี่แถวห้าเป็นวายแล้วครับ เออต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้นำโชค สี่พันหนึ่ง เฮ้ยอืมเบาว่ะ รอบสุดท้ายบึ้มไป อะไรแพงสุดผมยังไม่รู้เลย แต่แม่งไม่เข้าไอชิบหาย อือหือ เสียดาย ขึ้นดิ แบ่งเป็นสองไม้แล้วกัน ไม้ละหมื่นมามันทอนอยู่แล้วแหละ หรือเปล่า แต่ไม่ต้องทอนเอาแตกเลยครับ มันเหมือนหัวเราะเยาะเย้ยเราอะ ฮ่าฮ่าฮ่า มาสอง มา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  เออแน่นๆแบบนั้นแหละพี่ชอบ ขาดอีกเจ็ดเหรียญครับ อย่าหายอย่าหาย อย่าหาย มาเออสิบเฮ้ยหกหกนับไงเป็นสิบวะกู ครบป่ะ อืมมันก็ขาดเหรียญเดียว มาสามแจมเหลือห้ารอบ ตากูแล้วมึงไม้ละหมื่นด้วยต้องโดนแล้ว เฮ้ยมีวายอืมตรงนี้ก็มีวายเสือกไม่เชื่อมไม่เข้าหาอะไรเลย นี่อะได้ปะ ได้แค่ตัวเจ โอ้โหเสียดายของเฮ้ย โอ้กูจะบ้า โคตรเกลือ นี่ยังวะ อุตส่าห์เปิดเหลือตั้งห้ารอบอะ ซ้ำไป อ้าวไม่มีสักเหรียญ งานเข้า เรียบร้อยครับแปะอมเหรียญเรียบร้อยแล้ว เพิ่งจะมาสอง ทันปะเนี่ย เหลือแค่เจ็ดรอบเพิ่งได้ห้าเหรียญ โอ้ ไม่ทันแล้วเอาเอาเงินเถอะแตกเถอะเอาเงินมา ความกวนตีนของมันเหลือเหรียญเดียวก็ไม่ให้ เอายังจะเปิดให้อีกอยู่ โอ้ไม่เข้าอะไรเลย แล้วไม่พอซื้อนะหมื่นหนึ่ง ไปเก้าพันหก ต้องแตกสักไม้ดิวะ เหรียญมา โอ้ ไม่มีสักเหรียญ อืม ยับครับ ยับจริงๆ กระจุย สามเหรียญถ้วน มีไม้ไหนกำไรไหมเนี่ยไม่มีนะ เบ็ดร้อยซื้อสี่พันสาม ไปสี่สิบรอบ ไม่เข้าครับ อ่า นอนนา ไอ้แจ็คพอตนี่ไม่ได้หมุนนานแล้วนะ โอ้โห ยังกับฟาส แม่งไวจัด ไป แยกย้ายดิครับรออะไร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย